วันนี้มันนี่ต้องซ่อมแผล เป็นไงลูก หืม
มีเนื้อตายแบบที่เนื้อตายลงไปลึกเนี่ยมัน แย่มาจากข้างในอ่ะเป็นข้างเดิมแล้วก็มันก็ส่งผลทำให้เชื้อเนี่ยมันเข้าไปรอบเลย แล้วก็ตัวเนื้อที่มันเป็นเนื้อตายครับไม่ได้อยู่ที่ขอบแผลอย่างเดียวจริงๆตรงส่วนด้านนอกที่เราเห็นไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันเข้าไปเยอะที่ข้างใน นะครับก็หลักๆก็คือเพาะเชื้อไปเพิ่ม รอผล เพาะเชื้อตัวแรกด้วยนะครับทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากให้ยาสั่งยากินยาฉีดคงต้องพ่นยาเพิ่มแต่ว่าก่อนจะพ่นยาจริงๆเดี๋ยวขอรอผลเพาะเชื้อรอบแรกก่อนน่าจะอีกวันสองวัน นะฮะแต่ตอนนี้ยาฆ่าเชื้อได้รวมกัน3ตัวละฉีดตัวหนึ่งแบบกิน2ตัว
คือแต่เมื่อวานที่มันนี่มันก็ดีมากเลยนะอาการ
จริงๆดีคือน้ำมูกไม่มี จริงๆแทบทุกตัวครับจะเป็นอย่างนี้คือถ้ามันจะมีน้ำมูกแต่ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่ามันไม่ได้เริ่มจากข้างนอกเข้าไปข้างในคนเนี้ยเขาเป็นจากข้างในอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็เลยดูเหมือนไม่ได้มีน้ำมูกหรือจริงๆคือมีน้ำมูกอะมันก็มีของเขาอยู่แล้วแต่ว่าการที่มีของเขามันเป็นลักษณะเป็นเมือก แต่เวลาในเคสที่เวลาแผลของตัวรากผ่ารากฟันมีปัญหาเนี่ยน้ำมูกจะออกมาเป็นน้ำเหลืองๆ ใช่ ขอบแผลแต่อันนี้คือไปลอกออกมาจากไอ้จมูกอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือจมูกฝั่งที่ผ่าตัดไปจริงๆก็ไม่ได้ดูอะไรแต่ว่ารอบๆอ่ะรอบๆที่เป็นเนื้อเยื่อมันก็จะมีเป็นเนื้อตายประมาณพวกเนี้ยอยู่
ค่ะ
ในข้างขวาเขาข้างเดิมเขา
ใช่ คือกองตรงเนี้ยหมดเลยคือข้างเดิม
แสดงว่าวันนี้ก็เลยเลือดเยอะเลยใช่ไหม
จริงๆเลือดไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ถือว่าเลือดไม่ค่อยเยอะครับ
อืม
ใช่วันนี้ก็แทบไม่ได้ไม่แบบน้อยครับก็คือเสียเลือดใช้คำว่าทั่วไปส่วนอาการดูดีไหมจริงๆผมมองว่าโอเคตั้งแต่ก่อนดมยาเนี่ยผมก็ คิดว่าไม่น่าจะซีเรียสมากแต่ว่าพอเปิดดูเข้าไปข้างในปรากฏว่าส่วนที่ตาเราเห็นนะมันก็คือเรื่องหนึ่งแต่ส่วนที่เราไม่เห็นนะมันอยู่ข้างในแล้วก็มี อันนี้คือมันเปื่อยจากแบบมันติดเชื้อครับ
เป็นแผล
แดงๆคือเป็นแผลใช่
เรา
สังเกตหน้าเขาจะเบี้ยวๆนิดนึงเพราะว่าตอนเนี้ยพอเราเลาะเนื้อตายเราขูดเนื้อตายออกอะเราดึงเนื้อมาปิดกัน มันอาจจะทำให้หน้ามันยู่บางส่วนใช่ คือสภาพภายนอกเขาดูไม่ค่อยแย่ครับแต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ยมันดูแล้วมันมีเนื้อเสียเยอะอยู่ คือวันนี้นอกจากลอกเนื้อออกตัดเนื้อออกก็คือเอาตัวพวกยาฆ่าเชื้อเข้าไปฝัดล้าง
แล้วตอนนี้ก็คือเราสามารถอัดอะไรให้เขา ได้เพิ่มอีกไหมคะ
ยาฆ่าเชื้อ 3 ตัวเนี่ย
ทุกอย่างทั้งบำรุงทั้งอะไรทุกอย่าง
อ๋อถ้าในส่วนของพวกเนี้ยคือเรามีเพิ่มไม่ต้องห่วง ประเด็นอยู่ที่ว่ารอบนี้มันไม่ใช่แบบโลหิตจางด้วยครับประเด็นรอบนี้มันอยู่ที่มันติดเชื้อที่เราคุยกันแหละว่าเราติดเชื้อที่เรามาฝัดจมูกมาทำยังไงมันก็ไม่หายสักทีนี่แหละ อันเนี้ยคือเรายังเจอผลจากตรงนั้นอยู่จนช่วงหลังผมไม่ได้นัดเพิ่มแล้วเพราะว่ามามันก็ไม่หายอะนอกจากแบบว่ามันต้องไปเคลียร์ที่ต้นตอหรืออะไรจริงๆแต่คือ วันที่ผ่าวันแรกเนี่ยมันจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะเลือดมันเยอะ แต่วันนี้ก็คือโอเคผมก็เข้าไปขัดไปขูดไปอะไรออกมาเพิ่มครับก็ด้วยตาเห็นทั้งหมดความเจ็บความอะไรต่างๆมันไม่เท่าวันแรกครับแรกมันจะเจ็บจากการเสียว่ามันจะมีเรื่องเสียเลือดด้วยแล้วก็อักเสบเยอะจากการเราเข้าไปเลาะเนื้อที่ติดกับฟันนะครับออก ความเจ็บก็จะคนละแบบวันนี้คือเขาก็จะออกมาไม่ได้ขนาดนั้น
แต่กลัวยาฆ่าเชื้อจะแบบ
ไม่เซน
ว่า ใช่ใช่ใช่
อันนี้แหละผมก็กลัวอยู่ถ้าพูดกันตามจริงๆแล้ว ผมก็กังวลตรงนั้นแหละ
เพราะว่า เราทำเซนยาไปแล้วแต่หมายถึงว่าเขาก็ฆ่าไม่หมดอะไรเงี้ย
ใช่มันเหมือนจะดีขึ้นหน่อยแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ไม่หายเลยอันนี้คือสิ่งที่กังวล
ไม่รู้ว่า
คือต้องบอกว่ากินกับฉีดอะมันก็ ต้องไปด้วยกันกรณีฉีดเราจะจับมาฉีดทุกวันบางทีมันก็ไม่ไหว
แบบอยากให้แบบแค่ช่วง3วัน5วันได้อะไร
ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันเซนหรือเปล่ายาไม่เซนฉีดไปก็ไม่มีผลอีกอย่างหนึ่งคือกระรอกเขาก็มีกลุ่มยาบางตัวห้ามใช้
ต้องรอ
แต่ที่แน่ๆเจ้ายาฆ่าเชื้อตัวแรกสุดที่แบบยังคงกินอยู่เรื่อยๆตัวพื้นฐานตัวมาโค ผมว่ามันก็น่าจะดื้อไปหมดแล้วล่ะแต่ยังต้องให้อยู่ครับเพราะว่ามันอาจจะดื้อเชื้อนี้แต่ว่ามันเคลียร์เชื้ออื่นได้ในแง่ถึงความครบในการที่จะช่วยเขาอ่ะอันนี้คือเราให้เต็มที่แล้วตัวกระตุ้นภูมิตัวอะไรต่างๆก็ดีคือตอนนี้มันอยู่ที่ว่าสิ่งที่เจ้าของถามมาเนี่ยมันเป็น
อ๋อ
ทางอ้อมรอบด้านหมดเลยแต่คือตอนนี้ยังไงก็ต้องเคลียร์เชื้อให้ได้
เชื้อขนาดรอบที่แล้วเรากลับไปแล้วเราเคลียร์ไม่ได้แต่เขาก็อยู่กับมันได้ใช่ไหม
ใช่แต่รอบนี้คือ เซลล์เนื้อเยื่อมันมีการบาดเจ็บ
อืม
จากการผ่าตัด
มันจะเข้าไปทางนั้น
ใช่ ก็ ส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่ายาที่มันเซน มันมีในรูปกินฉีดนะครับ ให้ไปเนี่ยประมาณ 1-3 วัน จริงๆแล้วโดยตามปกติมันก็จะ action ของมันละ มันก็จะ action ในทางที่ดีขึ้นละแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า มันเป็นยาที่ มีแต่รูปแบบพ่น
อืม
ประสิทธิภาพจะ drop ลงไว้
อืม
มันจะไม่เหมือนกินหรือฉีด หรือบางตัวมันมียาฉีดแต่ว่ายาฉีดตัวนั้นน่ะมีผลต่อไต
อืม
เวลาฉีดเนี่ยเราก็ต้องมาฉีดเข้าเส้นหรือฉีดเข้ากล้าม คือเราต้องดมยาทุกวัน มันต้องดูสุดท้ายมันต้องดูว่ายาตัวไหนใช้ได้ที่ผ่านมาคือยาที่ผมเอาไปผสมแล้วพ่นให้ครับตัวนั้นน่ะจริงๆมันมาจากยาฉีด แต่ผมไม่สามารถนัดเจ้าของมาให้ฉีดเข้ากล้ามแล้วให้น้ำเกลือทุกวันได้ แล้วจะฉีดยาแล้วให้น้ำเกลือเนี่ย เราให้ตอนที่เขาไม่สลบไม่ได้มันก็ต้องทำอย่างนี้ทุกวันแต่ว่า เงื่อนไขคือมันเวลาเราดมยาเพื่อฉีดยาเนี่ยมันใช้เวลาสั้นๆมันไม่ได้ใช้เวลานานมาก ความน่าเป็นห่วงในแง่ของการต้องดมยาทุกวัน มันไม่เท่าไหร่เทียบกับแผลที่เขาเป็นอยู่คือเรื่องแผลเนี่ยซีเรียสกว่า
ตัวอักเสบที่คุณหมอฉีดมันจะไม่ action เลยเหรอเพราะว่าในวันที่ใช่ๆในวันที่คุณหมอฉีดคือเช้ามาเขาก็ดีเลยอ่ะ
หมายถึงยาฆ่าเชื้อใช่ไหม ผมเดาว่าคือของเขาอ่ะ มันติดเชื้อแบบเรื้อรัง ไปแล้ว แล้วก็การที่ให้ยาฆ่าเชื้อภายในวันเดียว มันเป็นไปได้ยากที่จะเห็นชัดแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ส่วนหนึ่งคืออาจจะเมือกน้อยลงอะไรน้อยลงมากกว่า อย่าลืมว่าคำว่าดีขึ้นอ่ะมันมีหลายองค์ประกอบ อย่างที่อธิบายแหละว่าน้ำมูกเยอะหรือมีก้อนหรืออะไรเงี้ยที่คุยไป เพราะจริงๆคือถ้ายาฆ่าเชื้อจริงๆที่ให้แล้วมันมีการเอฟเฟกต์หรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆมันก็ควรจะเห็นอะไรตั้งแต่ นู่นที่เรามาล้างจมูกมาทำกันแหละ
แต่ตอนนี้มันก็ต้องรอ2วันกว่าจะพ่นยาได้กว่าจะอะไรได้ใช่ไหมอันนี้ก็คือต้องกินเลี้ยงไปก่อนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่คือ ผมคิดว่า ในเรื่องพ่นเนี่ยถ้ามันได้ผลจริงๆมันน่าจะเห็นอะไรตั้งแต่ตอนนู้นแหละผมก็เลยไม่ค่อย ซื้อเรื่องพ่นเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าการที่เราแบบสุ่มให้ไปก่อนโดยที่ผลมันกำลังจะออกแล้วอะมันอาจจะมีผลเสียมากกว่าก็ได้อย่างเช่นมันก็ไปพัฒนาให้เกิดการดื้อยาใหม่ๆได้ง่าย ซึ่งยาที่ฉีดให้ในวันนี้ก็คือเป็นยาฆ่าเชื้อที่ออกฤทธิ์ได้นานหลายวัน ก็คือฉีดเข็มหนึ่งมันก็ cover ได้2-3วัน นั่นหมายความว่ายาตัวที่1แล้วก็ยาตัวที่2ที่ได้หลังจากผ่าเสร็จ ปกติผมจะให้ยาแค่ตัวเดียวแหละครับผมจะไม่ได้จ่าย2ตัวแต่คนนี้จ่ายไปเลย2ตัวเพราะว่า เขามีแนวโน้มที่จะมันมีเรื่องเชื้ออยู่แล้วที่ผมเคยตรวจมาแต่ตอนนี้ก็กลายเป็น3ก็เต็มที่แค่3วันนั่นแหละ
คือผลเพาะเชื้อมันจะเป็นลักษณะคือ3วันแรกอะค่ะถ้าสมมติมันเชื้อไม่ขึ้นอะเขาก็จะรายงานเลยแต่สมมติมีเชื้อขึ้นอะมันก็ต้องเพาะต่อ อีก3วันตั้งแต่วันแรกเนี่ยวันนี้เพิ่งครบ3วัน ซึ่งผลไม่ออกไปว่ามันมีเชื้อแน่ๆฉะนั้นก็ต้องรอว่าเซตกับยาอะไร
แต่ถ้ามันเป็นยาที่มีผลต่อไตแต่มันต้องให้จริงๆก็ผมต้องแจ้งก่อน ว่าผลมาละจะต้องไปเวนี้เวนี้ใช่
แต่ถ้ากลางคืนด่วนๆอะไรอย่างนี้โทรได้ตลอดเลยไหม
อ๋อครับรับทราบครับ
วันแรกเนี่ยมันจะดีเพราะอีก2-3วันเชื้อก็อาจจะมาถูกไหม
ใช่ประเด็น
แล้วก็ขี้มูกด้วย
มันอยู่ตรงนั้นก็คือพอมันมีแผลปุ๊บไอ้ตรงที่เกิดแผลเนี่ยมันก็คือเป็นจุดอ่อนแอเชื้อโรคมันก็
อืมวันแรกจะดี
แพร่มาติดได้ง่าย
อืม
อ่าฮะมันเหมือนเข้ามากินเนื้อเข้ามาอะไรเงี้ยได้ง่ายแต่ว่าของเดิมเนี่ยมันอาจจะได้นิดๆหน่อยๆได้ออกมาเป็นน้ำมูกเป็นอะไรเฉยๆพอปรับแก้แผลปุ๊บเผลอๆก็ดีดกว่าวันที่2วันที่3
อืม
คือมันรู้สึกดีขึ้นมันรู้สึกสดชื่นขึ้นอะไรประมาณนั้นคือถ้ามาทรงแบบเนี้ยก็โอเคที่จะ กลับได้ หมายถึงว่ากลับไปนอนแล้วตอนเช้ามาก็ไม่มีได้ครับคือไม่แน่คือพูดกันตามความเป็นจริงแล้วแผลในช่องปากในเหงือกมันเป็นเนื้อเยื่อที่หายเร็วสร้างเร็ว
โดยให้เขาดู อืม
บางตัวก็ไม่ถึง7วันตัดใหม่ก็มีบ้าง
แก้แผล
ครับ
ทั้งแนวหมดไหมหรือว่ามันแค่
เกือบหมด
โอ้โห
เกือบหมด
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนเชื้อมันไปหมดเลยครับ
อืม
คือพอมันเจอแผลมันก็ไปทั้งแนวเลย เป็นแต่ว่าวันแรกเห็นน้อยวันที่2ก็อาจจะเยอะขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมอีกวันหนึ่งก็มีเลย
จริงๆถ้าเชื้อเขาขึ้นมาอีกมันอาจจะทรุดได้เลยใช่ไหม
ถามว่าจะทรุดไหมประเด็นอยู่ที่ว่า โดยส่วนใหญ่ก็จะมีพวกน้ำมูก มาก่อนคือหลายๆเคสที่ผมผ่าไปเนี่ยบางทีคือผมไม่ได้ทราบอาการต่อ แล้วก็เรื่องของการดูแลเนี่ยมันก็อาจจะมี เขาเรียกว่าแนวทางกันคนละแบบ นะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าของผมเจอเนื้อตายบวกกับมีน้ำมูกออกมาชัดเจนแล้วเริ่มหายใจฟุดฟิตฟุดฟิตเนี่ยอันนั้นต้องแก้นี่คือเท่าที่ผมสังเกตก็คือว่าคนที่มีเนื้อตายแล้วต้องมาเย็บซ่อมครับบางตัวเขาก็จะหายใจเสียงดังฟุดฟิตฟุดฟิตไปตลอดยาวเลยแต่ไม่ได้ถึงขั้นหายใจลำบากมันอาจจะมีพังผืดมีอะไรไปบางส่วน
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่ได้ลามมันไม่ได้เพิ่มส่วนใหญ่ก็จะ stop อยู่แค่นั้นแหละตัวก็เสียงดังบางตัวก็มีน้ำมูกหน่อยๆแต่คือเขาจะไม่ควรจะเป็นน้ำมูกแบบสีเหลืองๆเป็นเต็มที่ก็คือใสนิดๆหน่อยๆนานๆทีจะเป็นอะไรเงี้ย
เอ๊ะจากวันนี้เหมือนคุณหมอบอกว่าไปขูดของไอ้ด้านเก่าออกมาด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้มันเปิดสอง
ใช่ๆๆคือพอผมเห็นเนื้อตายข้างล่างอ่ะมันไม่ได้แล้วมันต้องเข้าไปทำเราต้องพยายามลดเชื้อให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อ
แล้วก็ฝัดล้างครับฝัดล้างแล้วก็สุดท้ายก็คือเอา ผ้าก๊อซใส่น้ำยาฆ่าเชื้อเข้าไปยัดทิ้งไว้นาทีหนึ่ง2รอบ3รอบอะไรประมาณนั้น
ที่ แผลที่
รอลุ้นกันวันต่อวันเลยแผลที่ลิ้นก็ไม่เท่าไหร่คือลิ้นมันเกิดจาก ข้างในแล้วมันก็เนื้อตายอะไรต่างๆมันมาตามแผลครับ
มันไม่มียาพ่นเหรอคะ
จริงมันก็คือหลักการคือเราทำความสะอาดคือฆ่าเชื้อลดปริมาณเชื้อให้ได้มากที่สุดมันก็จะค่อยๆ healing หายด้วยตัวเอง
ไอ้ยาฆ่าเชื้อที่เรากำลังจะได้ที่มันเซนมันก็จะเข้าไปฆ่าในกระแสเลือดใช่ไหม
ใช่แต่ต้องเป็นยาฉีดนะแต่คือมันก็มียากินที่เซนในรอบก่อนๆนู้นนะครับที่เคยฝัดจมูกอ่ะก็มีแต่กินแล้วก็ไม่หาย
อ๋อ
ฉีดดีกว่า อยากให้ฉีด
ไม่ใช่หรอกคือไปเชื่อถือยาฉีดมากจริงๆคือมันดีหมด มันดีหมด แต่ผมกลัวว่าประเด็นว่ามันไม่หายอ่ะ คือมันมีอะไรที่มันฝังอยู่ในเนื้อข้างใน อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ก็เท่ากับคุณหมอได้เคลียร์แล้ว
ก็ สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว
ไม่คือถ้าเขากินเผื่อจังหวะเขาคาย
อุ้ยแต่ว่าเวลาเราป้อนกันนะคือถ้าเห็นคายปุ๊บผมก็ดูดมาเพิ่มแล้วก็ป้อนใหม่ป้อนซ้ำคือถ้ายาฉีดอ่ะมันจะมียาที่มันมีผลต่อไตถ้ามันเป็นตัวนั้นอ่ะมันก็ต้องมาดมยาแล้วฉีดทุกวัน
โอเค ก็แรก ก็ ว่ากัน
เราจะฉีดเข้ากล้ามก็ได้หรือเข้าเส้นก็ได้
ผิวหนัง แล้วแต่เข้ากล้ามก็ไม่ได้ต้องดมยาใช่
ไม่ช่วยจับ ถ้าไม่
ผมแนะนำให้ดม
ไหมคะ
เราจะไม่บังคับเยอะจนเขาหอบหรือจะช็อกต้องให้ใต้ผิวหนังด้วย
อ๋อ
ก็รอลุ้นแค่ผลเชื้อออกแต่มันออกมันก็ออกของข้างแรกมันจะไม่ใช่ของวันนี้ ถูกไหมครับ
ก็อย่างน้อยๆคือมันก็ยังมีข้อมูลให้เราแหละพูดถึงมันไม่ได้ข้างแรกมามันก็ไม่ใช่หรอกครับ จริงๆคือเชื้อมันก็มีโอกาสไปทั้งคู่
แต่ตอนนี้ที่คุณหมอให้ก็น่าจะคุม
เราก็หวังว่าอย่างนั้นใช่
กว้างๆแล้ว ได้ครับคุณหมอครับขอบคุณมาก
โอเคประมาณ
น้องอย่าดื้อนะ เป็นเด็กดีนะได้ไหม เป็นเด็กดีให้แม่ได้ไหมคะ นะคนเก่งนะอย่าดื้อนะ จะดื้อ